เวินพสุขเล่าขาน ตำนานหลวงพ่อยศ ถิ่นปรากฏบั้งไฟนาคา ตระการตาศาลาร้อยปี 2 นาทีมาบรรจบ สุขสงบถิ่นไทยพวน
คัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ระดับจังหวัด ประจำปี 2568 ประเภท ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน นางนิวันมีศรี ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลกุดบง ประวัติส่วนตัว นางนิวันมีศรี ตำแหน่งผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ตำบลกุดบง เกิดเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2512 อายุ 56 ปี จบการศึกษามัธยมศึกษาตอนปลาย ที่อยู่บ้านเลขที่ 2 หมู่ที่ 6 บ้านดงบัง ตำบลกุดบง อำเภอพลพิสัย จังหวัดหนองคาย ดำรงตำแหน่งผู้นำอช ตั้งแต่พศ 2565 และได้รับการแต่งตั้งครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ 12 ธันวา 2567 การประกอบอาชีพ ธุรกิจส่วนตัว ผ่านระบบมาตรฐานงานพัฒนาชุมชน มชช เมื่อปี 2566 ตำแหน่งอื่น ๆ ทางสังคม 1. คณะกรรมการหมู่บ้าน 2. ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน 3. อาสาสมัครสาธารณสุข 4. คณะกรรมการกองทุนหมู่บ้าน 5. คณะกรรมการพัฒนาสตรีหมู่บ้าน 6. ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบล 7. คณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอ 8. หัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลกุดบง 9. ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนอีสานไทยพวน อุดมการณ์ในการทำงาน มุ่งพัฒนาตน ขยายผลเพื่อพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็ง สรุปผลการดำเนินงาน การปฏิบัติและมีส่วนร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงใน 3 ด้าน อย่างเป็นรูปธรรม 1.1 ด้านการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติ จนเป็นวิถีใน 3 ด้าน 3 สร้าง จนเกิดผลเป็นรูปธรรม สร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยมีการปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ แปรรูปอาหาร ไว้เพื่อการบริโภคภายในครัวเรือน ทั้งนี้ยังทำให้ชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้น และมีรายจ่ายลดลง โดยการสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับครัวเรือนและชุมชน สามารถจัดตั้งเป็นกลุ่มอาชีพที่เข้มแข็งนำไปสู่เศรษฐกิจฐานรากที่เข้มแข็ง มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน วิสาหกิจชุมชนอีสานไทยพวนนำโดยนางนิวันมีศรีประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลกุดบง ที่รวบรวมกลุ่มสตรีในชุมชนที่มีความสนใจ หรือมีอาชีพที่คล้ายคลึงกัน พัฒนาอาชีพ สร้างรายได้ และแก้ไขปัญหาต่างๆ ในชุมชน เพื่อสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชน คืออีสานไทยพวน การสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน โดยมีการบริหารจัดการขยะ การจัดสุขลักษณะในบ้าน และมีการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า มีการจัดบ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ถูกสุขลักษณะ การทำถังขยะอินทรีย์ หรือขยะเปียกครัวเรือน แยกและจัดการขยะอินทรีย์ หรือขยะเปียก สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม โดยมีการปฏิบัติศาสนกิจ การออกกำลังกาย และการเข้าร่วมกิจกรรมสาธารณประโยชน์อย่างต่อเนื่อง มีการปฏิบัติศาสนกิจ เข้าวัดทุกวันพระ เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาของตำบลทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นวัด โรงเรียน หมู่บ้าน สนับสนุนวัฒนธรรมประเพณีในชุมชน การปฏิบัติที่จะช่วยให้ชุมชนจะเกิดภูมิคุ้มกันแบบร่วมใจเป็นหนึ่งเดียว มีผลการปฏิบัติงานด้านอาสาสมัครเป็นที่ประจักษ์ ผลการปฏิบัติงานด้านอาสาพัฒนาชุมชน ผลงานตามภารกิจ 10 ประการ 1. การจัดเก็บข้อมูลจปฐ. 2. ร่วมเป็นแกนนำหมู่บ้านในการจัดเวทีประชาคมทำแผนชุมชน รวมถึงเวทีการบูรณาการแผนชุมชนระดับตำบล 3. การจัดศูนย์เรียนรู้ชุมชนด้านการทอเสื่อ เพื่อแบ่งปันองค์ความรู้ให้กับคนในชุมชน และผู้ที่สนใจได้ศึกษาหาความรู้พร้อมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน การจัดศูนย์เรียนรู้ชุมชน ด้านการทำน้ำพริกอีสานไทยพวน โดยนางนิวันมีศรีปราชญ์ชุมชน ด้านอาชีพการทำน้ำพริก มีการจัดอบรมถ่ายทอดความรู้ด้านการผลิต และการบริหารจัดการแก่วิสาหกิจชุมชนอื่น ๆ และสมาชิกใหม่ และเยาวชนจากโรงเรียนต่างๆ ที่สนใจเพื่อแบ่งปันองค์ความรู้ให้กับคนในชุมชน และผู้ที่สนใจได้ศึกษาหาความรู้ 4. การขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แนะนำและส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกผักสวนครัว เพื่อลดรายจ่าย และดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 5. ร่วมกิจกรรมปลูกป่า อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 6. ร่วมรณรงค์และส่งเสริมประชาธิปไตยร่วมกับหน่วยงาน องค์กร ในระดับหมู่บ้าน ตำบล 7. ร่วมรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดทั้งในระดับหมู่บ้าน ตำบล 8. การแก้ไขปัญหาความยากจน โดยเข้าร่วมทีมปฏิบัติการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในระดับตำบล TPMAP 9. การส่งเสริมอาชีพ เพิ่มพูนทักษะในการประกอบอาชีพ นางนิวันมีศรีในฐานะประธานกลุ่มวิสาหกิจอีสานไทยพวน มีการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพของสมาชิก ส่งเสริมกลุ่มอาชีพจักสานบ้านดงบางหมู่ที่ 6 ตำบลกุดบง ส่งเสริมกลุ่มอาชีพทอเสื่อ บ้านหนองกุ้งเหนือ หมู่ที่ 2 ตำบลกุดบง ส่งเสริมช่องทางการตลาดผ่านระบบออนไลน์ คือผ่าน Facebook ส่วนตัว ไลน์รวมทั้งเพจต่างๆ ออฟไลน์คือออกบูธจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปตามงานต่างๆ เป็นต้น พัฒนาผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญา ปรับสูตรและบรรจุภัณฑ์ปลาร้าบองไทยพวน 10. การส่งเสริมทุนชุมชน ประกอบด้วยกองทุนหมู่บ้าน ในฐานะคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้าน และกลุ่มวิสาหกิจอีสานไทยพวน ในฐานะประธานกลุ่มเป็นต้น เป็นวิทยากรหรือครูพาธรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทีมผู้นำนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลง ระดับตำบล คูขอ ตำบลกุดบง เป็นวิทยากรสัมมาชีพ เป็นปราชญ์ชุมชนด้านการทำน้ำพริก ที่ถ่ายทอดความรู้ ความเชี่ยวชาญ ตามแนวสัมมาชีพแก่ประชาชนในหมู่บ้าน เป็นวิทยากรด้านพัฒนาสตรีและองค์กรสตรี มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคมในสถานการณ์ฉุกเฉิน และภัยพิบัติด้านต่างๆ เป็นอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม ที่ได้รับการอบรมจากกระทรวงสาธารณสุข เพื่อมีส่วนร่วมในการดูแลสุขภาพของประชาชนในชุมชน ส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคและให้คำปรึกษาด้านสุขภาพแก่ประชาชนในชุมชน ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการในงานพัฒนาชุมชนระดับต่างๆ เป็นทีมผู้นำขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลงระดับตำบล คูขอ ตำบลกุดบง จากนั้นนำมาขยายผลต่อยอดการสร้างผู้นำการเปลี่ยนแปลง ให้เพิ่มขึ้น 13 คน รวมผู้นำการเปลี่ยนแปลงจำนวน 18 คน ครูขอและครูขอขยายผล จัดตั้งศูนย์แบ่งปันพันธุ์พืชผักในตำบล และแบ่งปันผลผลิตให้กลุ่มเปราะบาง ณ บ้านดงบาง หมู่ที่ 6 ตำบลกุดบง อำเภอพลพิสัย จังหวัดหนองคาย องค์ตำแหน่งคณะกรรมการพัฒนาสตรีทั้ง 3 ระดับ ได้แก่ คณะกรรมการพัฒนาสตรีหมู่บ้าน ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบล และคณะกรรมการสตรีอำเภอ ดำรงตำแหน่งหัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ระดับตำบลกุดบง เป็นผู้ที่มีความประพฤติเรียบร้อย ไม่บกพร่องในศีลธรรมอันดี ยึดมั่นและประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรมอันดี เป็นแบบอย่างและได้รับการยอมรับ ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ ค่านิยม เป็นแบบอย่างและได้รับการยอมรับ เป็นผู้อนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่น และถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นแก่เยาวชน คนรุ่นใหม่ ได้รับการประกาศยกย่องด้านคุณธรรม จริยธรรม เป็นผู้ปฏิบัติตามหลักพุทธศาสนา มีความประพฤติอยู่ในศีลธรรมอันดี มีศักยภาพและความสามารถที่สมควรถือเป็นตัวอย่างและต้นแบบได้ เป็นแบบอย่างตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปฏิบัติตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ยึดหลัก พออยู่ พอกิน พอใช้ ยึดความประหยัด ตัดทอนค่าใช้จ่าย ลดความฟุ่มเฟือย ในการดำรงชีพ มีวิสัยทัศน์ ความรู้ความสามารถ ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการพัฒนางานตามภารกิจของผู้นำอช ได้รับรางวัลยกย่องในการปฏิบัติงานพัฒนาชุมชน และรางวัลที่ภาคภูมิใจ ได้รับเกียรติบัตรผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนที่มีผลงานดีเด่น ด้านการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชน ประจำปี 2568 โล่ประกาศสดุดี นางนิวันมีศรี แม่ผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม เนื่องในวันแม่แห่งชาติประจำปี 2562 ประกาศเกียรติคุณ นางนิวันมีศรีเป็นสตรีดีเด่นประจำอำเภอพลพิสัย เป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนที่มีผลการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง โดยนางนิวันมีศรีตำแหน่งผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลกุดบง ได้ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปี 2564 จนถึงปัจจุบัน รวมแล้ว 4 ปี ดิฉันขอสัญญาว่าจะทำงานกับประชาชนเพื่อให้การพัฒนาชุมชน เป็นการสร้างชุมชนที่ประชาชนต้องการ รอยยิ้มของประชาชน ความสุขของคนไทย คือแรงบันดาลใจ